สวัสดีครับผม วันนี้เราพาหมายมาดักหนูนะครับ วันนี้มาอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้มากับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานก็แยกย้ายกันไปใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็แยกทางกันไปหาใส่นะครับ ตอนนี้เราก็ดักมาประมาณสัก30 หลังได้แล้วครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสัก10 หลังนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็เป็นข้าวสารเหมือนเดิมนะครับผม ข้าวสารแช่น้ำนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้หมดทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับข้าวสาร แช่น้ำแค่พออืดก็ดักได้เลยครับผม ไม่ต้องผสมน้ำหอมอะไรทั้งนั้นครับ มีตัวโดนแน่นอนครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ กับเหล็กครับผม มีคนขอดูเข้ามาเยอะนะครับ นี่ครับผม กับเหล็กเราโมเองนะครับ ลวดนี่ก็หาซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับผม กับก็เป็นกับ5 นิ้วนะครับ กับวงเดือนครับ เอาอยู่แน่นอนครับหนูพงหนูแพงใหญ่ นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดักหนูต่อเลยนะครับ คนที่อยากดูกับของเราก็ มาดูได้ในคลิปนี้นะครับผม ไปดักหนูกันต่อเลยครับอีกหนึ่งหลังนะครับผม นี่ครับผม หลังที่เราใส่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ มาตรงนี้หนึ่งหลังครับ ดูขุยครับผม ขุยใหม่ๆใหม่ๆนะครับ รอยกัดเขียวเขียวนู่นครับผม มาเดี๋ยวเราใส่ไปตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับผม มาตรงนี้อีกหนึ่งหมายนะครับผม ดูรอยหมาคุยไว้นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะยังมีตัวครับผม นี่ครับเครื่องหมายของเรานะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง ดูครับผม อย่างสวยนะครับ แบบเลื่อมๆเลยครับผม นี่ครับ มาเดี๋ยวเราขอตัวดักให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่แคมป์นะครับ บรรยากาศของเรานะครับ อยู่ในแคมป์ครับผม
น้ำหมดแล้วเราจะใส่น้ำไหมล่ะ
นี่ทีมงานของเรานะครับ
อืม
ตอนนี้พานุกำลังทำอะไรครับผม
กำลังอุ่นกับข้าวครับ
พานุจะอุ่นกับข้าวนะครับ
ครับผม ตามสูตร
หุงข้าวเพิ่งเสร็จนะครับผม นี่ครับ
นี่หุงข้าวแล้วครับนี่หุงมาแล้ว
หุงข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ
หม้อสนาม
เดี๋ยวคืนนี้เรามารอติดตามด้วยกัน จะมีผลงานเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ
นี่ ทานวิบวับวิบวับ
วันนี้พานกรอบนะครับผม พานกรอบ
ไม่มีเตาแก๊สเราใช้แบบลูกทุ่งจริงไม่มีเตาแก๊สไม่มีอะไรเลยวาง
พานร่อนครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรารอลุ้นรอบแรกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาละหนูแล้วนะครับ ตอนนี้2 ทุ่มหน่อยๆแล้วครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันเลยนะครับ จะหมานกี่แต้มครับรอบแรก มา2-3 หลังแล้วนะครับ หลังนี้เหมือนจะหมานหนูแผงใหญ่นะครับผม ไซโลแน่นอนครับโอ้ โห เดี๋ยวเราจัดการก่อนนะครับ จะหลุดนะครับผม นี่ครับผม จัดการเรียบร้อยครับ โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้ ต้องขอโทษเจ้าของนาด้วยนะครับถ้าเจ้าของนามาเห็นคลิปนี้ ไม่ได้ตั้งใจให้หนูทำแบบนี้นะครับ นี่ครับผม แต้มแรก ถือว่าแต้มดีเลยนะครับป่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อหน้าครับผม ละมาน่าจะ20 กว่าหลังแล้วนะครับ มาแต้มที่2เพิ่งมาครับผม หนูเพิ่งติดนะครับ ติดใหม่ๆเลยครับผม ตัวยังอ่อนนุ่มนิ่มอยู่เลยนะครับ ป่าเราไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆนะครับผมยังมีอีกเยอะครับ มาหลังนี้เหมือนจะมีแต้มอีกแล้วนะครับ เหมือนครับเหมือนดิ้นอยู่ข้างล่างครับผม เราใส่ไว้ข้างบนนี่นะครับข้าวสารเป็นกองนี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเล็กหรือใหญ่นะครับ ไหนเอ่ยโอ้รุ่นๆครับผม มาเดี๋ยวเราขอตัวจัดการก่อนนะครับเดี๋ยวจะหลุดครับผม มาลุ้นด้วยกันตรงนี้นะครับ ตรงที่เราถ่ายดูเมื่อเย็นนะครับผม ตรงนี้ใส่ไว้3หลัง จะมีสัก1แต้มหรือเปล่าครับ เราชมด้วยกันนะครับผม หลังที่1หลังที่1ไม่โดนนะครับ หลังนี้ไม่โดน หลังที่2หลังที่2ก็ไม่โดนครับ 3ก็ไม่โดนครับผม ป่าแล้วเราไปลุ้นกันต่อข้างหน้านะครับ มาหลังนี้ครับผม หลังนี้มีมาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ไซส์ดีเลยครับผม นี่ครับ ไซส์สวยๆหลังนี้ที่เราถ่ายดูเมื่อเย็นนะครับผม ป่าแล้วเราไปลุ้นกันต่อครับเหลืออีกประมาณ10กว่าหลังครับผม ตอนนี้ก็ได้มา 6-7 แต้มแล้วนะครับ
เห็นมันกินปูไงปากรูอ่ะ
ผลงานรอบแรกครับผม10กว่าแต้มครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อรอบต่อไปนะครับ ทีมงานของเราก็อยู่กันครบครับผม
ครบเหมือนเดิมครับ
สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลามาเก็บอีกับดักหนูของเราแล้วนะครับผม เมื่อคืนได้ทั้งหมด10กว่าแต้มนะครับ ไปดูตอนเช้าต่อครับผม ได้กี่แต้มนะครับ เราลุ้นด้วยกันเลยครับผม มาดูหลังนี้ครับผม หลังนี้เหมือนจะโดดนะครับ นี่ครับอีกับระวังตรงนี้นะครับผม ไอ้ล่วงไปนู่นเลยนะครับ แต้มแรกของตอนเช้านะครับผม นี่ครับ สวยๆเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อข้างหน้านะครับผม มาดูหลังนี้ครับผม หลังนี้จะโดนหรือเปล่านะครับ โอ้เหมือนจะเรียบร้อยครับผม นี่ครับตีลงไปอยู่ข้างล่างครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย ใสสวยอีกแล้วครับ แต้มที่2ของตอนเช้านะครับผม ดูหลังนี้ครับ หลังนี้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับตีลงมาอยู่ในน้ำเลยครับ เราใส่ไว้ใส่นู่นเลยนะครับผมนู่นครับ มาอีกหนึ่งแต้ม ใส่สวยครับผม มาลุ้นตรงป่ายาขาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มี3-4หลังนะครับ จะมีแต้มสักแต้มไหมครับผม หลังแรกไม่โดนนะครับผม หลังนี้ไม่โดน ทางก็สวยๆนะครับ ดูหลังที่2ครับ ดูหลังที่2เรียบร้อยครับผม หลังที่2เรียบร้อย นี่ครับ นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับ ดูหลังต่อไปครับผม หลังต่อไป ว่าไงครับ กลับหายตำแหน่งครับ โอ้ตีไม่อยู่ครับผม เราใส่ไว้นู่นนะครับ นี่ครับผมกลับมาอยู่นี่นะครับ ตรงนี้ตีไม่อยู่ มีขนนิดๆนะครับนี่ครับผม ข้างหน้าอีกหนึ่งหลังครับ ดูทางเขาวิ่งครับผม ทางหนูวิ่งนะครับ ข้างหน้ามีอีกหนึ่งหลัง หลังนี้ โหหลังนี้ก็ไม่โดนนะครับ ลุ้นต่อด้วยกันข้างหน้านะครับ จะมีแต้มหรือเปล่าโหเรียบร้อยครับผม โดนอีกแล้วนะครับ นี่ครับผม ยังไม่ตายเลยครับ สวยๆอีกหนึ่งแต้ม นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันข้างหน้าอีกหนึ่งป่านะครับ เหลืออีกประมาณสัก20 กว่าหลังนะครับผม เราไปดูจะได้เพิ่มอีกกี่แต้มนะครับ ลุ้นกันต่ออีกหนึ่งหมายนะครับ หมายนี้เก็บมา 2-3 หลังแล้วครับผม มาใหม่นี้โดนนะครับ หลังนี้โดน แต้มสวยนะครับดูร่องรอยการกัดหญ้านะครับผม เป็นกองๆเลยครับ เดี๋ยวเราเดินดูไล่ไปนี่เลยครับผม ดูกันต่อตรงนี้นะครับ หลังนี้โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้ว แต่นี้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม แต่ก็กำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อข้างหน้าครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับผม เมื่อกี้ไล่เก็บฝั่งนู้นมา 4-5 หลังนะครับนู่นครับ ไม่โดนเลยครับผม กลับอยู่เหมือนเดิมเลยครับ มาหลังนี้เหมือนจะมีแต้มนะครับผม นี่ครับไซส์สวยด้วยครับผม อีกหนึ่งแต้มใหญ่ๆเดี๋ยวเราปลดให้ดูนะครับ นี่ครับผม สวยๆเดี๋ยวเราละยาวไปนี่เลยครับหลังไหนติดเราจะถ่ายดูนะครับผม หลังไหนไม่ติดเราก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ มาดูกันต่อตรงปลายยาคานี่นะครับผม ตรงนี้ ดูรูครับผม คุยออกมาใหม่ๆอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม โดนนะครับโดน ใสสวยอีกแล้ว นี่ครับผม ไซส์ใหญ่มาอีกหนึ่งแล้วครับ เป็นหนูพุกเล็กนะครับผม นี่ครับ งาม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับยังเหลืออีกหลายหลังครับผม น่าจะยังพอมีแต้มให้พี่น้องได้ดูอยู่นะครับ นู่นนะครับผม สองหลังเมื่อกี้สองแต้มติดนะครับ มาตรงนี้อีกหนึ่งแต้มครับผมโอ้สามหลังสามแต้มครับตรงนี้ นี่ครับ สามหลังสามแต้ม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อข้างหน้าอีกนู่นอีกนะครับขาวๆนู่นครับผม ตอนนี้ก็ได้เก็บไปกลับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ผลงานตอนเช้านะครับ นี่ครับผม หน้ารถนี่นะครับ เต็มตะกร้าครับผม นี่ผลงานคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่รถอีกหนึ่งทีนะครับ หรือไม่ก็ที่บ้านครับผม ไงแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม ไงคลิปนี้เราขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม